ร้องกองปราบถูกผู้กองทหารโกง สั่งปูนก่อสร้างไปเทในที่ดินแต่กลับไม่จ่ายเงิน อ้างรู้จักกับนักการเมืองชื่อดังหลายคน วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง จากคิงสะพานใหม่พาผู้เสียหายเจ้าของตัวแทนบริษัทปูนซีเมนต์เข้าพบสารวัตรสอบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม เพื่อร้องขอความเป็นธรรม กรณีถูกทหารยศนายร้อย เจ้าของบริษัทรับตกแต่งต่อเติมบ้าน สั่งปูนไปเทที่บริษัทย่านถนนหทัยราษฎร์มูลค่ากว่า ห้าแสน บาท เมื่อผู้เสียหายทวงถามกลับบ่ายเบี่ยงและไม่จ่ายเงิน อ้างว่ารู้จักกับนักการเมืองชื่อดังหลายคนรวมถึงผู้ว่ากทมด้วย นางสมสกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปีผู้เสียหายเปิดเผยว่า ได้ไปแจ้งความที่สน.คันนายาวตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่คดีไม่มีความคืบหน้า ผู้เสียหายเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เพราะต้องกู้เงินสำรองจ่ายค่าปูนไปก่อน มีภาระที่ต้องใช้เงินเลี้ยงดูแม่วัย แปดสิบห้า ปี และต้องดูแลลูกสาวที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีที่หนึ่งด้วย ซ้ำตัวเองยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าต้องพบแพทย์รักษาตลอด ปัจจุบันก็ไม่ได้เงินจำนวนดังกล่าวคืน ตอนนี้เดือดร้อนเป็นอย่างมาก
แล้วทีเนี้ยเราก็ได้ทวงเขาเขาก็เขาก็ว่าเออ เราพยายามไป ไปตรงที่สำนักงานเขาก็ไปจะไปพูดทวงกับเขาดีๆแต่เขาไม่คุยดีด้วย ไปติดไปทุกครั้งภรรยาเขาก็ยกกล้องถ่ายรูปเราแล้วก็ไม่มาคุยดีกับเราแล้วตัวเขาเองเนี่ยบ่ายเบี่ยงแล้วก็หลบหน้าหลบตาแล้วก็บางครั้งที่ไปทุกครั้งที่ไปบางทีก็ เอาไปทวงที่บ้าน ก็เอารปภมาไล่แล้วบอกว่าคนบ้าที่ไหนไม่รู้มาทวงมายืนหน้าบ้านทุกวันเลยแล้วก็รปภมาไล่ไปกี่ครั้งก็เหมือนเดิมแล้วภรรยาเขาก็ถ่ายรูปบางครั้งไปเจอลูกชายเขา เอ่อก็ไปทวงถามกับลูกชายเขาลูกชายเขาก็ตอบว่า เอ่อพ่อไม่อยู่แล้วแล้วเสร็จทุกครั้งที่โทรหาเขาอะเขาไม่เคยรับสายแล้วพอ พอไปทวงวันนั้นไปเจอที่ลูกชายเขาลูกชายเขาโทรไปหาพ่อเขาเขารับสายแล้วเขาสั่งกับลูกชายเขาว่าให้ถ่ายรูปไปเลย อ่าเสร็จแล้ว
เบื้องต้นเขาแอบอ้างแอบอ้าง
เห็นว่าอ่าพูดมีแอบอ้างใครฮะพูดพูดเลยนะครับ
แอบอ้างมีมีมีแอบอ้างด้วยว่า
ว่า
เอ่อรู้จักกับผู้ว่ากทมชื่อชัชชัยสิทธิพันธ์
อาชาชาติ
แล้วก็ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็
ครับแล้วใครครับ
แล้วก็เอ่อรู้จักสุดารัตน์นักการเมือง
ก็นักการเมือง คุณหญิงสุดารัตน์เกุยุราพันธ์
แล้วก็ค ณหญิงสุ อ่าคุณหญิงสุดารัตน์อะค่ะ
ครับ แล้วดาราใครฮะดารา
แล้วดาราชื่อเสกโลโซ แล้วก็มีฤทธิ์ลือชาด้วยค่ะ
ครับทำให้ให้ให้เราหลงเชื่อหรือให้มีบารมี power ตกใจกลัว
ใช่ให้เราหลงเชื่อ
ค่ะ
ที่ไปทวงเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ตำรวจก็ไม่ได้ตามตัวให้อะไรเลยอะค่ะ
แล้วประสงค์ดำเนินคดีเขาแบบจะไปแจ้งความ
ใช่ค่ะประสงค์ดำเนินคดีเขาแต่
แล้วตำรวจทำอะไรแล้วทำไมไม่ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาสองปีผ่านมาเนี่ย
หนูเมื่อเมื่อสองวันเนี่ยหนูว่าไปหาเอ่อหัวหน้าของเจ้าของคดีหนูอะที่เป็นรองสารวัตรที่สน.คันนายาวอะค่ะ
ครับ ครับ
เขาก็ รับเรื่องไว้แต่ว่าเขา ไม่ได้ทำอะไรให้เลยแล้วก็ล่าสุดหนูโทรไปเขาก็ไม่รับสายเลยค่ะ
อ้าว
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายก่อนประสานไปที่สน.คันนายาวเพื่อเร่งรัดคดีช่วยเหลือผู้เสียหายต่อไป